โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม LINE PLAY กันอีกเหมือนเดิมครับ อีกเช่นเคย อีกเหมือนเดิมอีกเช่นเคยวะ <laughs> จำคำพูดตัวเองไม่ได้ นี่คืออะไรอ่ะ น่าสุ่มไหม ถ้าน่าเดี๋ยวผมจะสุ่มใช้ตัวหลักสุ่มเลย นี่คืออะไร ไม่ ไม่ค่อย work ความคิดผมนะ มีคนบอกว่าอะไรวะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครั้งตอนไหนวะ อันไหนวะ คลิปไหนวะ ผมลืม เดี๋ยวนะ นี่ เขาบอกว่าให้เอาเอสแลกับแลนี่อยู่ระหว่างกัน อืม มันก็เหมือนเดิมเลยนี่หว่า ผมจะสุ่มดีไหมเนี่ย ของมันก็ไม่ค่อยน่ามีอะไรนะก็ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ไม่น่ามีอะไร งั้นผมเดี๋ยวผมขอส่งใจให้ครบเอา เก้าพัน ก่อนเนาะ สุ่มสปินให้มันได้ สามครั้ง เออ เอ้า กดผิดอีก ไม่มีใครให้ส่งแล้วเหรอ อืม ที่ไดอารี่ อ่า ส่งหมดแล้ว ต้องไล่ส่งเลยใช่ไหม โอ้ ตาย ไหนใครมีหมามั่ง ส่งกว่าเควสจะเสร็จอะครับ อ่า เรียบร้อย แล้วก็มาลองสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เผื่อได้เจ็ดหมื่น ผมกรี๊ดเลยนะ ล้อเล่นไม่กรี๊ดหรอก ไหนลองเอาไว้ตรงกลางดิ หมุนรอบนึง หมุนรอบนึง เออ ไว้ตรงกลาง ดูดิมันจะได้อะไรครับ ไอเทม ขออีกรอบนึง ไว้ตรงกลางแล้วก็หมุนแล้วก็แตะสามรอบ หนึ่ง สอง สาม และไอเทมเฉยๆ ไว้ตรงกลางแล้วก็แตะสามรอบ หนึ่ง สอง สาม ไอเทมครับ ได้ก็วิธีการได้ไอเทม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ใช่อะไรครับ ไอเทมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกด ถ้าชอบก็กด sub กดไลค์ กด Subscribe เอ้ย พูดไปแล้วนี่หว่า เอ้า เอ้ย งง <laughs> อ่า ช่างมันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย